สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกมแปะแมวนะคะใคร Supreme Caishen เนาะค่าย Joker นะคะฝากเข้ามา 2,000 บาทอ่ะเริ่มกันที่ bet 25 นะคะปรับ เทอร์โบ ไปสัก20 รอบ auto นะคะแมวสัญลักษณ์แมวต้องมา3ช่องนะเนี่ยตัวเนี้ย1 2 3เรียงกัน3ช่องจะได้เข้า free spin นี่แมวลงมาอย่างละทีละตัวทีละตัวอยู่33โอ้แมว2ตัวละครบแล้วนะคะ10 ครั้งแล้วปรับเบรกขึ้น50สัก5รอบแล้วก็ปรับลงเฮ้ยขาดตัวเดียวโอ้โหไม่มาขาดตัวเดียวก็ไม่มาแมว2ตัวเรียบร้อยมา3ตัวโอ้ยได้เข้า free spin แล้วค่ะ bet 50ด้วยในที่สุดก็ลงมา3ตัว10 free spin นะคะไปจ้ะต้นไผ่แบบนี้ได้เท่าไหร่ตอนนี้350นะคะเหลือ9 free spin ไปจ้าไก่ไก่อุ้ยไก่บวกมาอีก272ขึ้นมาเป็น634ไปอีก6 free spin ตอนนี้มีตัวสิงโตต้นไผ่428 1,238อุ้ยไก่น่าจะมีตรงนี้ ตัวสิงโตก็ได้เยอะแล้วก็ตัวไอ้ตุ้งทองทองอ่ะก็จะได้เยอะ สิงโตมาอีกแล้ว ไก่ไปอยู่ข้างหลังว่ะ ไก่แจ้ไก่สีทอง บวกมาอีก500 1,882เลยอีก3 free spin นี่ไงนี่ไง ได้เยอะอู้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 ตัวนี้มาได้เยอะ โอ้บวกอีกเท่าไหร่เนี่ย948 2,830มังกรเอ้ยไม่ใช่มังกรสิงโต ตอนนี้ขึ้นเป็น 3,262 ต้นไผ่ ต่อไปเหลืออีกรอบสุดท้ายขอให้ไอ้ตัวทองทองนั้นมามันจะได้เยอะมาก มาเลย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 เฮ้ยไก่มาก็ยังดี โอ้ 3,858นะคะ ได้เยอะอยู่นะ 4,800 bet สูงสุด75นะคะ เยอะอยู่โอ้ ได้เท่าไหร่เนี่ย816โอเคพอค่ะพออ่ะบวกมา 5,451 บาทได้กำไรก็เกินครึ่งเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ